สวัสดีครับคุณแม่
พี่ตาล ทำไมพี่ตาลมาช้าแบบนี้ล่ะคะ หนูรอแต่งงานกับพี่ตาลแทบจะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> คุณแม่คะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หนูจะได้แต่งงานกับพี่ตาลแล้วค่ะคุณแม่
อัน พี่ซื้อดอกไม้มาฝาก
ขอบคุณค่ะ พี่ตาลน่ารักที่สุดเลย
ไป เรากลับบ้านพี่กันเถอะ
ค่ะ แม่คะ ไปก่อนนะคะ
จ้า อานแม่ยินดีด้วยนะลูก ที่วันเนี้ยลูกได้ดั่งใจหวัง แม่ขอให้ลูกทั้งสองคนรักกันไปนานๆนะลูก ตาล แม่ฝากดูแลอันเขาด้วยนะ ต่อจากนี้ไป ฝากดูแลน้องเขาด้วยนะลูก
ครับแม่
ยินดีด้วยนะคะพี่อัน
ไปเราไปกันเถอะ
แม่คะ น้องออน พี่ไปแล้วนะ ไปละค่ะแม่ พี่ตัน โอ้ยอีชุดนี่ พี่ตัน บ้านพี่อีกไกลไหมเนี่ย
อีกไม่ไกลแล้วครับ อันอดทนอีกนิดนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ อัน นี่ไงบ้านของเราอะ
บ้านหลังนี้เหรอบ้านของพี่ แล้วไหนพี่บอกว่าพี่ขับรถหรูมีคฤหาสน์ใหญ่โตไม่ใช่เหรอ เนี่ยเหรอ คฤหาสน์ใหญ่ของพี่ นี่พี่กำลังหลอกลวงฉันอยู่เหรอ งานแต่งวันเนี้ย พอกันแค่นี้เถอะ ไม่ต้องแต่งมาละ เอาไป ดอกไม้ของพี่ ลำบากจริงๆเลย
อัน อัน อันอย่าทิ้งพี่นะอัน อัน
อ้าวอันทำไมกลับมาแล้วล่ะลูก
แม่ ไหนแม่บอกว่าพี่ตาเขารวยมากไม่ใช่หรอ มีรถหรูขับมีคฤหาสน์ใหญ่โตแต่ว่านี่หนูไปเห็นบ้านเขามาจนยิ่งกว่าคนเก็บขยะอีก หนูไม่มีวันแต่งงานกับเขาแน่นอน
อัน แต่บ้านพี่ให้ค่าสินสอดไปกับแม่อันแล้วนะตั้งล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่ลูก แม่รับค่าสินสอดเขามาแล้ว อันต้องไปแต่งงานกับเขานะลูก ถ้าอันไม่แต่ง แม่ก็ต้องคืนค่าสินสอดเขานะสิ แม่เสียดายอะลูก
แม่ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ยังไงหนูก็ไม่แต่งงานกับเขาแน่นอน
อัน ทำไมอันพูดแบบนี้ เมื่อก่อนอันรักพี่มากไม่ใช่หรอ
เมื่อก่อน ที่ฉันรักพี่ก็เพราะเงินของพี่ไง พี่ไม่ดูสภาพของพี่ตอนนี้เลยหรือไง ไม่มีเงิน ใครมันจะไปอยากเอา อย่างฉันเนี่ยอนาคตของฉัน ต้องเจอแต่คนรวยๆเท่านั้น ฉันไม่มีวันมาจมปักกับคนอย่างพี่หรอก เสียเวลาไม่พอ เสียอนาคต ที่จะได้แต่งตัวใช้ชีวิตแบบคุณนายอีก พี่เลิกคิดไปได้เลย ว่าฉันจะแต่งงานกับพี่
ไม่ว่ายังไง อันก็ต้องแต่งงานกับพี่ เพราะว่าบ้านพี่ให้ค่าสินสอดไปแล้ว
ใช่ลูก เขาให้ค่าสินสอดมาแล้วนะ ถ้าอันไม่แต่ง แล้วอันจะเอายังไงอะลูก
แม่คะ แม่ก็เอาลูกที่แม่เก็บมาเลี้ยง แต่งงานแทนหนูสิ
เออ ความคิดดีเลยลูก ออน เดี๋ยวแกไปแต่งงานแทนพี่สาวแกนะ ก็ถือซะว่าตอบแทนบุญคุณที่ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตไง ออนคงไม่ปฏิเสธแม่หรอกมั้ง
แม่คะ แต่ว่านี่มันคืองานแต่งของพี่อันกับพี่ตาลเขานะคะ แม่จะให้ออนไปแต่งงานกับพี่ตาลเขาจริงๆหรอ
ออน ใครแต่งมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ อยู่ๆกันไป เดี๋ยวมันก็รักกันเองนั่นแหละลูก เอาไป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 กับตาลเขาได้แล้วไป
ก็ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นวิธีเดียวที่หนูจะได้ตอบแทนบุญคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กจนโต หนูยอมแต่งงานกับพี่ตาลก็ได้ค่ะ พี่ตาลคะ ถ้าพี่ไม่รังเกียจ หนูจะแต่งงานกับพี่เองค่ะ
สภาพพี่ตอนนี้เป็นแบบนี้ แล้ว ออน จะแต่งงานกับพี่จริงๆเหรอ
ค่ะ
แล้ว ออนมีเงื่อนไขอะไรไหม
ไม่มีหรอกค่ะ พี่ตาลคะ ในเมื่อ ออนต้องแต่งงานกับพี่แล้ว ออนสัญญาว่าจะรักแล้วก็ดูแลพี่ตลอดไป จนกว่าจะถึงวันที่พี่ทิ้งออนไปเองค่ะ
พอดูดีๆแล้วออนก็น่ารักเหมือนกันนะ
คุณตาลครับ นี่ครับเงินที่คุณตาลให้ผมเตรียมไว้ ที่บอกว่าจะให้แฟนเอาไปสร้างบ้านใหม่ครับ
ขอบใจนะ แต่ผมว่า คงไม่ต้องแล้วล่ะ ผมว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านใหม่ให้ภรรยาคนใหม่ดีกว่า
เออคุณตาลครับ ขาคุณตาลเป็นอะไรเหรอครับ แล้วทำไมคุณตาลต้องใช้ไม้เท้าด้วยครับ
อ๋อขาผมเหรอ ไม่ได้เป็นไรหรอก พ่อครับ ผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเขารักผมมาก ถึงแม้ว่าฐานะบ้านเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาก็รักและดูแลผมดีมากเลยนะครับ
จริงเหรอลูก ลูกเจอคนที่รักแล้ว พ่อก็ยินดีด้วยนะ แต่ลูกต้องทำตามที่พ่อบอกนะ ถ้าลูกพอใจ พ่อค่อยจัดงานแต่งงานให้นะ
ก็ได้ครับ
คุณตาลครับ เงิน8 ล้านที่จะเอาไปซื้อรถ พรุ่งนี้ผมเอามาให้คุณตาลนะครับ
ได้ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
พี่ตาล พี่ต้องแต่งงานกับฉันนะ เรื่องเมื่อกี้ ฉันล้อเล่นอะฉันก็แค่ทดสอบพี่อะแล้วตอนนี้พี่ก็ผ่านการทดสอบแล้ว เราแต่งงานกันนะ
ล้อเล่นเหรอ เอามือสกปรกของคุณออกไปเลยนะ ผมไม่เอาผู้หญิงอย่างคุณเป็นแม่พันธุ์หรอก จำไว้ด้วย ตอนนี้ผมก็ ตกหลุมรักออนซะแล้ว เพราะว่าออนเนี่ย เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าสาวของผมมากกว่าคุณอีก ออนเราไปกันเถอะ
พี่ตาล พี่ตาล พี่ตาล
ลูกตาลกลับมาหาลูกอันก่อนลูก ลูกตาล